อันนี้ก็จะไปน้ำโขงนะคะ จากตัวบ้าน นี่ ถึงทางแยกแล้วก็ไปทางซ้ายมือนี้นะคะ ซ้ายมือนี้น้ำโขง เป็นตอนเช้านี้ค่ะ เนี่ยค่ะ น้ำโขงก็จะอยู่ด้านหน้านี้น้ำโขง อันนี้เป็นถนนริมโขงนะคะ เลียบริมโขงก็จะสามารถขับรถหรือปั่นจักรยานออกกำลังกายได้ไปถึงในเมืองหนองคายได้เลยค่ะ อันนั้นก็คือสปปลาวนะคะ ถนนเส้นนี้ก็จะคือวิ่งไปถึงตัวเมืองหนองคายได้เลย ก็คือตัวนี้ห่างจากตัวเมือง สองกิโลค่ะ